พุทธเจ้าท่านเป็นนักรบท่านสอนในพุทธบริษัทเป็นนักรบเหมือนกันวิธีการท่านไปเที่ยวกรรมาฐานในที่ต่างๆล้วนแต่เป็นวิธีการของนักรบทั้งนั้นไปตามต่างตามเขาลำเนาไปคนอยากขายแกนไม่สนใจมันจะตั้งหน้าต่างตาเข้าสูญญา่แนวลบเพื่อฆ่าทิเลขึ่งเป็นตัวก่อควนตัวทำลายจิตใจของสัตว์โลก ไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยได้แรงเป็นภยัยเล็กภยกัยน้อยภัยใหญ่ภัยโตภัยรอบด้านมีจากจิตนี้ทั้งนั้นไปพิจารณาเป็นสติกำลังความสามารถมองหาไม่เห็นว่าอะไรเป็นภัยต่อสัตว์โลกก็มีกิเลสต่างคนต่างมีเมื่อต่างคนต่างมีต่างคนก็ออกมาจ่ายตลาดเลยจ่ายตลาดกิเลสไม่เหมือนจ่ายตลาด ของสดของแห้งที่เรานํามารับทาน์เป็นประโยชน์จาก่านจ่ายจยนี่มันร้อนต่างคนต่างมีสาิกระจายมาลกกลมมันก็ร้อนขอ่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เป็นนักรบริ่มแรงมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าทรงดำเ,เ,เนินมาแล้วได้ผลอย่างไรก็นําวิธีการดําเนินที่ถูกต้องและได้ผลเป็นที่พอกระไทยมาแล้วนั้น มาสั่งสอนสว์โลกโดยลําดับลำดับผู้ใดเชื่อฟังตามพระพุทธเจ้าก็ได้รับชัยชนะผู้ไม่เชื่อฟังก็จมไปี่หรือทอถผอแยไปไม่รอดจอดจมเผู้ใดเชื่อฟังตามพระพุทธองค์ก็ผ่านพ้นไปได้โดยลําดับลำดับพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละพระองค์รู้สึกว่าได้ ทำประโยชน์แก่โลกมากมายก่ายกองจนคขนานับไม่ได้เลยที่ทางสอนจะโลกให้พ้นไปได้โดยลํำดับลํำดับในปัจจุบันที่ท่านยังทรงไปชนอยู่ก็มีจํานวนมากมายนอกจากนั้นเขาว่าก็็ยังเป็นแนวทางที่ถูกต้องดีงามท่าบรรดาผู้นับถือ เคารพท่านได้ดำเนินปฏิบัติตามอย่างพวกเราทั้งหลายดำเนินอยู่เวลานี้เราจะไปเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าปฏิพานนานไปแล้วนั้นเป็นความเข้าใจผิดซึ่งมีสังใจอยู่แทบทุกคนเราไม่ทราบว่าเป็นความผิดคือถ้าเราว่าพระพุทธเจ้าปริพานนานไปนานแล้วนั้นไปตามการตามสมยัยธรรมดาก็ไม่มีความเสียหายแต่สําคัญที่ว่าพระพุทธเจ้าปริพานมานานแล้วเหมือนกับลื้อขนเอา ชาสนาธร,รมไปด้วยหมดทั้งฝ่ายมากฝ่ายผลยังเหลือตั้งแต่ชื่อคำคีใบรานเท่านั้นไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยเป็นลักษณะนั้นจึงว่าเป็นความผิดท่าที่อย่างนั้นตอนที่พระองค์จพัพมณิพนก็เลยประทานพระวาดไว้กับพระอนุนตอนที่พระอนุนประทุนถามท่าน พอเ,เมื่อพระองค์ปริพัน์นานาาาริมีพานไปแล้วงานเท่าไรมาผลนิพานจะสิ้นเสียดสิ้นสมัยหมดเขียหมดสมัยพูดตามภาสาเราก็ว่าพระนรินทอท่านรู้สึกว่าท่านท่านรับสั่งเด็กเหมือนกันเป็นลักษณะอย่างนี้พระนรินนถามมาทำไมเพราะว่าทั้งหมดที่เราถาคตมอบไว้แล้วเพื่อมาผลนิพพานทท่านั้นเนี่ยเราไม่ได้เอามาผลนิพพานของใคร ไปทั้งสิ้นนอกจากตัวของเราเองเท่านั้นที่เราทำนะเรียบร้อยแล้วอันเป็นสมบัติของเราโดยเฉพาะมีเท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรบกพร่องของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ปฏิบัต,บบตทิทำทุกคนะทําทำยังมีอยู่พระหันมาทิ้งจากโลกอนน์ย่าสงสัยนะทำนี้นายันน,นแล่จะเป็นคร,รูเป็นอาจารย์แทนเราจนะถากดเมื่อ เราปนิาพานไปแล้วน,นี่เป็นหลักพื้นฐานฉะนั้นการปฏิาพานจึงเป็นเรื่องของพระองค์โดยเฉพาะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องมรรคผลนิพพานที่พระองค์จะทรงรื้อถอนไปหมดดังที่ความเข้าใจกันศาส,สนาล่วงไปนานแล้วมรรคผลนิพพานหมดนี่ก็เป็นความเข้าใจผิดศาสนาล่วงไปไหน ข้าวาดมันมีอยู่ทุกบททุกป่าโดยสมบูรณ์ที่ประทานไว้แล้วความบกพร่องก็คือผู้ปฏิบัติตามนั้นเท่านั้นเป็นผู้บกพร่องและจะสมบูรณ์ก็คือผู้ปฏิบัติตามอะไรที่บกพร่องเพราะการปฏริพานของพระพุทธเจ้าไม่ปรากฏนอกจากที่พระองค์ประทานด้วยพระองค์เองหมดปฏิพานไปนแล้วก็หมด พุทธภาระในส่วนนั้นหมดไปผู้ที่จะควรได้รับประโยชน์ในระยะที่พระองค์ทรงประทชนู่ก็เป็นแล้ผ่านไปอันนี้เห็นด้วยแต่เพราะว่าที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วเพื่อมรดพันธ์นโดยตรงนั้นไม่มีอะไรสงสัยในเบนื้องต้นก็ได้พูดถึงเรื่องนักรบพ้าพุทธเจ้าเป็นนักรบท่านเอกท่านเยี่ยม ไม่มีใครบอกทางไม่กลบอบายวิธีที่จะลบกับกิเลสอ,อาสะวะทั้งหมดไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนเรียกว่าเสียมผูวงวมเป็นที่แรกเขาเป็นไปในความดุ่นดาวเพราะไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยปฏิบตัติทาก็ไม่เคยรู้เคยเห็นพอดุ่นดาวไปเป็นธรรมดาสุดท้ายก็สุดต้องจนกระทั่งในอำนากิเลสอ,ออกหมดในพระไทยแล้วก็นาอบายวิธีที่ถูกเจ้างนั้น มาต่องสอนโลกโดยลำดับลำดับถูดท,ท,ที่เชื่อพระองค์ท่านคอยสํ่เร็จมรรคผลทีานตามสเสด็จท่านพระองค์แต่นั่นก็ะประทานพระโอาวาทเอาไว้ให้ผู้ดำเนินปฏิบัติตามเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ไม่ปรากฏว่าทำบทใดบกพร่องสำคัญที่สุดก,ก็คือ มัชฌิมาปฏิปทานี่เป็นทางดําเนินโดยตรงส่วนพระสูตรนั่นพระสูตรนี้เส้นกล่าวไว้นั้นก็เป็นแคิเรื่องเกินใจของเราเป็นขแนขแนงแขนงไปแต่ส่วนสําคัญจริงๆซึ่งเป็นองค์แห่งการปฏิบัติหรือองค์แห่งมากจริงๆเพื่อมคผลนิพันธ์ล้วนๆแล้วก็ได้แก่สมาธิสี่สมาสังกปจนกระทั่งสัมมาสมาธินี้เลื่อนข่าไปไม่ได้อันนี้าอนี้เป็นทางเดยดาเนินโดยตรงใครจะไป ตัดรัดให้ขาดความลงไปยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้จะไปยืดเยอยิ่งกว่านี้ขยายออกให้ยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะเป็นธรรมที่จําเพาะเหมาะสมกับการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีธรรมะก็ไม่มีรรมมมกิเลสตัวใดชนิดใดที่จะเหนืออํานาจไปจากมักมมชฌิมาคือท่ามกลางเหมาะสมมีอันนี้เป็นสัาพัน แล้วคาว่าสัมมาทิฏฐิจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงปัญญาความเฉลียวฉลาดความเฉลียวฉลาดนั่นแหลเป็นเครื่องที่จะชำระกิเลยได้เพราะกิเลสมันก็เฉลียวฉลาดไปแบบหนึ่งของมันไปแบบผูกมัดสัรโลกธรรมะที่เรียกว่าปัญญานี่เป็นความเฉลียวฉลาดที่จะถอดถอนแก้สิ่งที่ผูกมัดนั้นออกจากจิตใจของสารโลกะสมาธิสัมมาสังกปลุลสองอย่างนี้คือเรื่องของปัญญ,ญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตสัมมาอาชิวเวสัมมามายาโมาสัมมาสติสัมมาสมาธินี่ก็เป็นองค์ประกอบไปโดยลำดับเสมอมีเป็นธรรมจาเป็นอย่างนี้แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่อย่างสมบูรณ์ไม่มีะายบกพร่องถ้ามักคืขอข้อปฏิบัตินี้บกพร่องในลายใดในผู้ใดผู้นั้นก็ชื่อว่าทางดํานเนินของตนบกพร่อง รรมะจิมาปฏิปทานนี้สมบูรณ์ในผู้ใดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่านักบวชและภรรยา,าู้นั้นชื่อว่าดำเนินทางโดยถูกต้องจะถึงจุดที่หมายไม่ไมน่นานานไม่มีทางติดทางแนะคือธรรมะจิมานี้เท่านั้นนอกน,นั้นเอาแน่ไม่ได้มีเป็นทางเดินที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านก็ดำเนินอย่างนี้ทรงรู้ทรงเห็นอย่างนี้ประทานไว้แจส่สว์โลกก็ประทานแบบเดียวกัน ผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามนี้ธรรมคือมัชฌิมายจึงเป็นธรรมที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีกิเลสตัวใดที่จะนอกเหนือไปจากมัชฌิมาปฏิปทานนี้เราจึงเป็นที่นอนแน่ใจกับธรรมนี้นี้ตั้งแต่จะพยายามส่งเสริมให้มีกําลังมากขึ้นคําว่าสมาธิิคือปัญญาพิจารณาให้รอบตัวกิเลสมันอยู่รอบใจ ปัญญาต้องพิจารณาให้รอบใจรอบตัวีิเลอดอยู่รอบตัวปัญญาไปรอบตัวีิเลอดออกไปตีแผ่อำนาจไกลขนาดไหนปัญญาตามซ้อนตามตีมาเือกอุบายแยกขายของตนมันสลับปัดทิ้งเลดออกะเภันนั้น,น,นออกได้โดยลำดับลำดับไม่ใม้อะไรมีเหลือนี่ปัญญาเท่านั้นสติตามตามผลของงานตามงานขณะกําหนดก็สติให้มีไปตาม สติกับปัญญานี้เป็นธรรมสําขัญมากในการดาเนินมากแล้วอะไรที่เรียกว่ากิเลสกิเลสทุกวันนี้คืออะไรเครื่องมือของกิเลสคืออะไรก็เคยอธิบายมาแล้วเราควรจะทราบเครื่องมือของกิเลสก็คือพวกคงขานพวกนี่ความคิดความปรุงเหล่านี้นี่เป็นต้นอันนี้แหละเป็นเครื่อง เป็นเครื่องมือของกิเลสเราอันนี้เราไปท้าไปตุงมไปคิดไปแต่งไปสัาคัญนั่นหมายถึงนั่นเป็นนั่นึงนี่เป็นนี่ึงนันว่าดีึงนี่ว่าชั่วมันว่าไปงั้นกิเลสที่เร,เราก็คล้อยตามหลงตามหลงตามหลงตามกิเลสแล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาคืออะไรก็คือความโศกเศร้าความทุกข์ความทรมานทางจิตใจนี่เพราะนั้นปัญญาจึงต้องตามแก้อันไหนที่กิเลสมันไปเสดสรรขึ้นมาปัญญาไปทําลาย ความเสันนั้นให้ลงสู่หลักความจริงความจริงเข้าะความจริงคือธรรมความแปลความกลมนี้คือเรื่องของกิเลสแยกแยกให้ yeah, yeah, มันเห็นลงตามความจริงเช่นมาสัตว์มาบุคคลอะไรเป็นสัตว์อะไรเป็นบุคคลมันติดเรื่องอะไรเนี mm ่ย hmm. อะไรเป็นสัตว์พิจารณาเข้าให้รุษทราบว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลคว่าบุำว่าคนมาหยิงมาถายนีอะไรเน mm hmm. ี่ยเอออาชระมันว่าเป็นคนมันว่าสวยว่างามมากีรังท้าวร ว่ามีคุณมีค่าอย่างนั้นอย่างนี้มันว่าไปอะไรๆมีค่าไปหมดดองกิเลสที่ให้คนหลงค่้อยตามไปล่มจมตามมันมันก็มีค่าไปทั้งนั้นแหละอะไรๆก็ตามว่ามีค่าไปหมดหเราจะไม่ได้ใช้โมคิดปัญญาให้ถึงให้เห็นตามความจริงก็เชื่อมันไปก็ล่มจมตามมันไปเรื่อยๆน่ะมีแต่ความทุกข์ความลามบากภายในจิตใจนี่เพราะอํนานาจแห่งความเชื่อในกิเลพคอยตามกิเลสนี่ปัญญาจึงต้องตามพิจารณาแยกแยกอ้าว ยกตัวอย่างเช่นแบบคนอะไรเป็นคนมีอะไรบ้างที่เรียกว่าเป็นคนแยกกันออกหนังหรือเป็นคนผมหรือเป็นคนเล็บหรือเป็นคนฟันหรือเป็นคนหังเอ็นกระดูกส่วนใดส่วนนี้หรือเป็นคนรวมไม่หมดนี่หรือเป็นคนแล้วดูตามความยิงมันให้เห็นชัดด้วยปัญญาผมก็ก็เรียกว่าผมแล้วเป็นชื่อของผมอันนี้องนนี้มันคนที่ไหนขนเล็บฟันมันก็แต่ละอย่างอย่างมันเป็นอย่างนี้มารวมกันแล้วเรียกว่าคน จะรวมมันขนาดไหนมันก็คือสิ่งนั้นสิ่งนั้นอย่งนั้นอยางนั่นเองนะแยกแต่มันเห็นชาติเปล้ยไปัญญาจนกระทั่งถึงความแตกความสลายงมันสล้างไปแล้วมันจะเป็นคนไหนอีกมันเป็นสัตว์ตัวไหนอีกเป็นคนอะไรอีกมันก็เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟตามเดิมของมันตั้งแต่อยู่บนอยู่ในร่างกายของเราที่ประชุมกันอยู่นี่มันก็เป็นตามธรรมชาติของมันพิจารณาแยกแจะลงให้เห็นตามความจริงนี้ชื่อว่าธรรมเมื่อเห็นตามความจริงแล้วเราจะไปสงสัยอะไรไปติดไปค้องกับสิ่งใดล่ะ อันนั้นเป็นนั้นนี้เป็นนี้ก็ทราบอันนั้นเป็นนั้นไม่ใช่เราเราไม่ใช่อันนั้นเนี่ยปัญญามันอย่างทราบชัดไปแล้วจิตก็แยกตัวออกมาแยกตัวออกมาด้วยอำนาจของปัญญานี่แหละท่านเรียกว่าแก้กทิเลตแก้แบบนี้ทิเลตคือความผูกมัดคือความยึดความถือความแบกความหามไม่รู้จักหนักจักเบาไม่รู้จักเป็น fold, จักตายแบกไปหมดหามไปหมดยึดไปหมดดีก็ยึดถั่วก็ยึดรักก็ยึดชัางก็ยึด เบียดก็ยึดโกรธก็ยึดอะไรยึดหมดขึ้นตัวกิเลสไม่ถอยหลังนีแต่ยึดยึดลงเทลายปร็จมลงไปผู้ที่ยึดจัง้าให้กิเลสพาให้ยึดก็จมไปจมไปจิตใจของเรามันจมลงไปเรื่อยๆเพราะกิเลสเดี่ยบย่ำทำลายน่าเมื่อปัญญาได้ผุดค้นลงไปให้ถึงฐานความจริงแล้วจิตมันก็ดีขึ้นมาดีขึ้นมาจากความล่มจมที่กิเลสเดี่ยบย่ำทำลายดีขึ้นมาดีขึ้นมาน่านี่เดี๋ยวเรียนหลักความจริง ทาคือความจริงสอนตามความจริง,ง,รงผู้พิจารณาก็พิจารณาเห็นตามความจริงเห็นอย่างท่านอยู่ที่ยวู่ในป่าในเขามีความทุกข์ความลําบากความทรมานขนาดไหนท่านไม่สนใจท่านไปพิาจ,จารณาในสถานที่เหมาะสมเช่นนั้นเพื่อจะแก้ไขที่เด็ดที่มีอยู่ภายในจิตใจของท่านโดยถ่ายเดียวเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่นอย่างไก็รื่นเริงงานการอะไรถ้าเราทําลงไปหากว่า มีแต่ความบังคับบัญชาจิตเฉยเฉยโดยไม่มีรสคือชาติโดยมมดไม่มีความดึงดูดไม่มีความพอใจแล้วมันทําไปไม่ได้ไม่ว่างานโลกไม่ว่างานทางธรรมงานทางโลกก็ทำมันไม่ตลอดเหมือนกันคายเยอยบังคับจิตใจอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มงานไม่ว่างานชิ้นไหนมีแต่การบังคับให้ทํำแม้จะอยู่ในบ้านในเรือนก็ต้องบังคับให้อยู่ไม่ก็ะอยู่ไม่ได้เหมือนกันไปไหนมาไหนต้องถูกบังคับจําจองให้ไปไม่เป็นไปด้วยความสมัครใจมันจะเป็นไปได้อย่างไรคนเรา ไปก็ไปไม่ได้อยู่ก็อยู่ไม่ได้ทํางานก็ทํางานไม่ได้เอารับทานก็ไม่มีรถมีท่า ion, อะไรเลยบังคับให้รับทานอะไรมีแต่ถูกบังคับ้งหมดอย่างนี้โลกจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้มันมีใครจะที่จะพอใจจะทำนี่จะถูกบังคับไปหมดมันเป็นไปไม่ได้สิ่งเหนั้นต้องลมอ้มละลายงานการทั้งหลายต้องล้มละลายแต่นี่เพราะเหตุไรโลกจึงเป็นโลกงานจึงเป็นการเป็งงานก็เพ,เพราะมีเหตุมีผลมีเครื่องนึงดูดพาให้ทํา ถึงทำถึงยากลําบากก็มีเหตุมีผลที่ควรจะทาต้องบังคับใจทำเมื่อทำลงไปแล้วผลทีนน่พึงด้นับก็เป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเครื่องประจั์กับใจก็ให้เกิดความดื่นดื่มให้เกิดความพอใจคนเราจึงทําได้ด้วยการบังคับบ้างด้วยความพอใจบ้างแต่ต่อไปก็เป็นความพอใจอการงานทั้งหลายไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นอะไรๆมันสําเร็จไปได้ด้วยอาํานาจของความพอใจคนเราถ้าพอใจโดยทางเหตุทางผลแล้วความอุตสาห์พยายามมันเป็นมาเอง นี่เราพูดถึงเรื่องทางโลกงานทางโลกเป็นอย่างนี้มันมีรถมีชาติมีเครื่องบือดูให้พาให้ทําให้เป็นให้ไปมันถึงเป็นไปมันถึงทํันี้ย่นแยกมาทางด้่นง,งานของศาสนางานแจกกเลสอาชวะงานบําเพ็ญคุณงามความดีมันก็มีรถมีชาติเช่นเดียวกันเห็นการทาทานทานข้งเราจะหมดไปเพียงไรก็ตามแล้วก็ทราบว่าเราให้เพื่อสิ่งนี้หมดไปและเพื่อให้คนอื่นได้รับความสุขความสบายเห็นประจักอยู่นี่นะ ลุดจากมือเราไปก็ไปอยู่ในมือคนนั้นคนนั้นได้รับความสุขความสบายเพราะการเสียสละของเรานี่เราเห็นชัดๆคือเรายื่นความสุขให้เขาเช่นความหิวความโหยเขามีความลาบากลําบนไม่ได้อยู่ได้กินก็มีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นนอนไม่สะดวกสบายก็เป็นทุกข์กินไม่ได้กินอิ่มน้ำทังนง่านก็เป็นทุกข์อะไรๆเกิดขึ้นมาเป็นการมาทบกขับเพื่อนร่างกายใจเป็นทุกข์ทั้งนั้นที่มือเราเสียสละให้เขาเราจะให้ข้าวให้น้ําก็ตามให้ ที่อยู่ที่อาศัยก็ตามให้เงินให้ทองก็ตามให้ขนมขนมก็ตามมันเป็นการเอาความสุขให้เขาลุกจากมือเราไปก็เป็นความสุขแก่เขาเนี่ยเราเห็นประจักษ์นี่แหละทําให้เกิดความภาคภูมิใจหมดเท่าไรก็หมดไปเพราความสุขเห็นประจักษ์อยู่ในสิ่งที่เราให้ไปแล้วไม่เสียไม่เสียผลเสียประโยชน์คนอื่นได้รับความสุขตามเจตนาของเราจริงๆเห็นได้ชัดนี่ผลอย่างการให้ทานก็มันก็เห็นได้ชัดอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้น ทานจึงไม่เสื่อมไปจากโลกเมื่อโลกยังเห็นเหตุเห็นผลปตะจหลักธรรมอยู่เช่นนี้แล้วเรื่องการสงเคราะห์ซึ่งก,การมนี้จะเป็นไปจนกระทั่งถึงว่าไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์ตัวใดข้างอยู่ในโลกนี้ทานจึงจะหมดไปนี่การเรื่องเรื่องราคาศีลก็เหมือนกันศีลป็งยังไงทงําความรบเรียนให้ใ่เราอย่างไรบ้างเราก็ไม่ไปเบียดเบียนใครอันไดที่ขัดข้อง ต่อจิตใจและสมบัติเขาเป็นอันตรายจ่กสมจสมบัติและจิตใจเขาเราไม่ทําแม้เขามาทําเราเราก็เสียใจต่างคนต่างรู้ความจริงของกนและกันรู้จิตรู้ใจซึ่นกนและกันแล้วมันก็ทํากันไม่ลงเนี่ยต่างคนก็ต่างเย็นเราไม่ไปทาลายจิตใจของใครสมบัติของใครเราก็เย็นไม่ว่าสีประเภทใดมีความเย็นนี่ฉันพอใจรักษาสีถึงจะรักษายากมันก็พอใจเพราะเหตุผลบอกอย่างนี้อย่างชาัดเจนแล้วเราก็ภูมิใจของเรา เราไม่ก่อความเดือดร้อนไม่แก่ผู้ใดไม่เดือดเรียนใครไม่ฆ่าไม่ทำลายใครไม่ฉกไม่ลักไม่กล่นไม่จะดมของใครสมบัติของใครไม่เอาไม่ใช่ของเราแล้วเราไม่เอาเราอยู่ด้วยความภูมิใจอย่างนี้เพราะศีลของเรานี่เราก็พอใจรักษาการภาวนาอเราพูดถึงเรื่องการภาวนาการภาวนาถึงจะทุกข์จะลาบากก็เราทำงานเพื่อฆ่าตัวมันเสียดสันายอยู่ภายในจิตใจของเรา เหม the the ือนกับเสือร้ายที่มีภายในใจคะแียก่ากิเลสมันหลายประเภทความโลภก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่งความโกรธก็เป็นเสือร้ายตัวเสือร้ายตัวหนึ่งความหลงก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่งแต่แขนลงไปเป็นลูกเป็นหลานของเสือร้ายทั้งนั้นเพื่อนี้ตั้งแต่กัดแต่กินแต่ฉีกมนุษย์และสัตว์กินทั้งนั้นหรอกเออเสือร้ายเหล่านี้ไม่เอาอะไรเป็นอาหารนอกจากหัน้อใจของสัตว์โลกนี่เป็นอาหารฉีกอยู่งั่นตัดอยู่งั่นอ่าไม่ตายก็ให้เสียสุขภาพภายในจิตใจ ามากกว่าน,นั้นก็เสียสุขภาพทางร่างกายอีกด้วยคนที่เสียใจมากมันเป็นบ้าเป็นบอไปได้ไม่เสียสุขภาพทางร่างกายได้ยังไงนี่เนย่ยเสือร้ายมันมีภายในใจการแก้ไขการทําลายเสือร้ายเหล่านี้มันเป็นความถูกต้องดีงามนี่ล้วพิจารณาดูยคแล้วทํายยทไมจะไม่พอใจคนเราอาทุกข์ก็พอใจเมื่อเราทราบแล้วว่าสิ่งนี้เป็นอัชฉรพิษเป็นเสือร้ายตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่แล้ว เราจะมีเลี้ยงน้อยทําไมเลี้ยงมันไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์อะไรนอกจากคอยทําลายความเบียเดเบียนคอยยุ่ยแย่คอยควรจิดใจเราให้ชอบช้ำขุ่นมวยตลอดเวลานอกจากนั้นก็เป็นทุกข์เดือดร้อนนอนไม่หลับก,กินไม่ได้หน,นึ่งเรื่อนี้ตั้งแต่เสือร่านเข้าไปทําลายภายในจิตใจการทาภาวนาพเพื่อจะถอดถอนเพื่อจะแก้ไขหรือเพื่อจะทาลายเสือร่านนี่าราปตามเสือร่านนี่ให้มันตายลงไปนับแต่พอ่อแต่แม่แต่ลูกแต่หลานมันไปเพื่อบ้านเมืองขุมหมาทั้งจิตใจเราได้รับความโ่มเย็นปมนสุขทําไมเราจะไม่พอใจทํา นี่แหละสภายบุตรพุทธกินนรถพุทธกินนรถคือบริษัทของพระพุทธเจ้าที่มีความพอใจต่ออัตจธรรมต่อการเป็นทานเป็นขีนเป็นธรรมนาก็เพราะเหตุผลอย่างน e ี้เองท่านถึงทำเอาทุกก็ทุกตายก็ตายเมื่อเข้าไปสู่สงครามแล้วไม่ตายก็ให้ชนะอ่าตาก็ตายนี่นี่แล้วเข้าสู่สงครามคือแก้ที่เลสคือสู้กับขี้เลสตัวเป็นเสือ้า่หรือเป็นอ่าสัจจามิรอันสําคัญที่มัน คอยทำลายจิตใจเรามาตลอดมีเราพอได้สติสัมและมีเครื่องศัตราวุธได้แก่ธรรมเป็นเครื่องต่อสู้แล้วเราก็ต้องต่อสู้สู้ด้วยวิทธี่ต่างๆสู้ด้วยเอียบทต่างๆไม่ถอยนั่งก็สู้นอนก็สู้ยืนก็สู้เดินก็สู้อาการต่างๆมีแต่ท่าสู้ท่าเดียวพิเตุมันจะมีมากมาจากที่ไหนมามากมายเพียงไรก็ตามการสู้อยู่ไม่ถอยการฆ่าอยู่ไม่ถอยไม่ส่งเสริมีิเ็ศ นีแต่การทำลายกิเลสเดิมดับมันก็ต้องค่อยหมดไปหมดไปตายไปตายไปตายที่ัหนตายที่นี่เนี่ยนั่งอยู่กับข้าีิเลสนอนอยู่กับข้าีิเลสกิเลสตายเกินอยู่ตามที่นั่งที่นอนหมอนหมูนหัวก็ตามพิจารณาทั้งนั้นกิเลสก็ตายไปหมดอ้าว็้างายังกลมกับไปฆ่ายังกวกนันนีน่าทางกลมเข้าป่าเขาก็ฆ่ากิเลสอย่างนั้นไม่ต้องไปเผาศพมันหาคุณศาธรรมามายุ่งแหละฆ่ากิเลสไม่ฆ่าจะตายไป การทำอาหารีนมลทันมากขจลาทรมาขาุลาทร,าม,ารามายุ่งไปยุ่งมาลำบากลำบากเนี่ยฆ่าตัวพิษตภัยอยู่ภายในจิตใจของตนมันมีความเข้มแข็งจิเลสมันสู้ความเข้มแข็งไม่ได้สู้สติสู้ปัญญาไม่ได้ก็ปเป็นจัตตาราวุธที่ทันสมัยที่สุดตั้งแต่สมัยใดมาไม่ว่าไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดเรื่องนี้ตั้งแต่ใช้สติใช้ปัญญานี้ทั้งนั้นเป็นเครื่องกราบตามกิเลสอาศัยความภาคเพลยรความอุตสาหพยายามเป็นเครื่องหนุนหลัง แล้วกิเลสก็ตายไปด้วยเหตุด้วยอุบายอันนี้ด้วยวิธีการอันนี้เราจะาวิธีการใดนมาใช้ทำไมาใช้โดยวิธีการนี้ยากก็เป็นวิธีการที่ชนะกิเลสเป็นวิธีการที่จะเอาชนะกับกิเลสเป็นวิธีการที่จะปราบกิเลสห้อยู่ในเนื้อมือของเรายากก็เอากพ่อปราบง่ายก็ปราบไม่ถอยจนกระทั่งเสื่อ้าอยู่ภายในจิตใจมันสิ้นหายตายไปหมดแล้วเราอยู่สบายนั่นแหละชัยชนะมีแล้วภายในจิตใจเพราะกิเลสตายไปหมด ไม่มีอะไรมายุ่งม,มากวนไม่มีอะไรมากัดมาฉีดมายุ่งแย่ทําลายแสนสบายอยู่ไหนกับสบายสบายสายุขขั้งวาตสุขั้งวาต,าาตอย่างพระมหากบินท่านออกอุทานแต่ก่อนท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินยุ่งยากโอ้ยจนไม่มีเวลาที่จะบัญชมกลางคืนมาดีเพราะเสด็จออกมาสงฆ์วดได้บรรลุธรรมถึงขั้นปรันต์แล้วอยู่ที่ไหนกับสุขัง้งวัตสุขัง้งวตต สุขน้อยสุขนอก็สุขแล้วสิไม่มีอะไรมาบังคับไม่มีอะไรมากดขี่ไม่มีอะไรมากัดมาฉีกมาดิ่ดแย่ก่อควนภายในจิตใจโล่งไปด้วยสิด้วยอดด้วยธรรมโล่งไปด้วยความบริสุทธิ์ว่างเปล่าไปหมดโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเข้ามายุ่งกวนจิตใจเลยว่างไปหมดนี่แหละว่างจากที่เหลี่ปัญหาอาสวะเหลือแต่ใจที่บริสุทธิ์ล้วนในกายเป็นใจที่ว่างไปหมดว่างทุกข์ว่างความโศกร้าโศกอะไรว่างสิ่งที่เป็นเสงงนียดเสน่ห์ภายในจิตใจไม่มีเลย มันว่างอย่างนี้แสนสบายนี่คือชัยชนะนี่คือผลแห่งการรบนี่คือผลแห่งการกระทําที่จะเป็นความลําบากยากเย็นเข็นใจขนาดไหนก็ตามผลเป็นที่ยอมรับกันากกระเสือดอย่างนี้และเหตุใดพุทธบริษัทเราจะไม่พอใจดังที่เราทั้งหลายบําเพ็ญอยู่เวลานี้ก็เป็นของยากของลำบากแต่เราก็พอใจทําเพราะเหตุผลบอกอยู่แล้ว ว่าการทํานี้เป็นผลประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้เราต้องทําเอายากก็ทําหน้าก็ทําเป็นก็สู้ตายก็สู้ถึงชื่อวัานักรบไม่ใช่นักหลบนี่นักหลบมันเป็นอนี่ยงนทีอ่อะคอยไปจะหลบที่อะคอยจะหลบ,ลบแต่เราไม่ใช่นักหลบมันเป็นนักรบสู้นี่แหละศาสนาธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้พรีปณิพานไปแล้วก็ตามอันใดที่ทรงชี้ไปแล้วโดยถูกต้องสิ่งนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงจากความถูกต้องนั้นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจริงตามตัดตามส่วนที่รคมเจ้าตัสไปแล้วว่าสวัสดิ์าตัวก็่ตัดมงตัดไม่ชอบแล้วนิยานิกรรทำก็เป็นธรรมที่จะนําบุคคลผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกเดรัดับเส่นเดียวกันบบกับพระพุทธเจ้าทรงกระชนอยู่ไม่มีอะไรผิดแปลกแตแกต่างกันเลยจึงเป็นที่ภูมิใจที่เราได้เกิดในในทรามกลางแห่งศาสนธรรมที่ถูกต้องนียามพูทธเจ้าเหมาะสมที่สุดมนุษย์เป็นที่อํานวยที่สุดเป็นภาชนะเหมาะสมที่สุดกับศาสนธรรม ท่านที่ได้ประกาศศาสนาลงไว้ที่มนุษย์เราแล้วมนุษย์ได้แก่ใครถ้าไม่ได้แก่เราใจที่ว่าเหมาะสมกับทมได้แก่ใจใครถ้าไม่ได้แก่ใจเราผู้ปฏิบัติธรรมอยู่เวลานี้มีเท่านี้เป็นที่เหมาะสมที่สุดึ่งของให้สู้เอาหัวขาดเถอะชื่อว่าลูกสถาโกโคตแล้วพระพุทธเจ้าจะพุชราเองถ้าเราได้เป็นอย่างนั้นแล้วเอาละทจะยอดจำปองกันคน <laughs> ุณดูบรรยากาศเลยไม่ลงเอาละเลยดูบรรยากาศ,กาศไม่มีแอะ